สวัสดีค่ะชาชนะค่ะนี้มันเกมสกูรามิเตอร์ค่ะนี้เรามาทำแฟร์กันเองไปเริ่มกันเลยคนอยากรู้ไหมเราไม่ได้ทำเองนะคือตอนนั้นนะพี่เราอัดอันนี้ไง เราอยากได้เราก็เลยไปขโมยมา และนี่คือสิ่งที่คนเห็น เพื่อนตามมานะคน ไม่มีใครเฝ้าบ้านเลยนะพวกแกเฝ้าบ้านให้ฉันนะ ต้องเดินลงไปอีท อ่ะให้แกเดินเร็วแบบฉันได้ไหมล่ะ โอ้ว ดิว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  ดิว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  ดิวดิว เลี้ยวมาทางนี้ไม่ต้องหัวนะคน โหฉันก็คิดว่าทุกคนจะลด หน้าเหมือนกันเจี๊ยบเลย ทุกคนก็ แต่ทุกคนก็รู้ว่าทุกคนแบบว่าทำไมขนเรามันเหมือนของพี่เราจัง ที่จริงของพี่เราเราอยากได้แบบนี้เราก็เลยขโมยมา ไฟ ไม่รู้ รู้อัดเหมือนกันเปล่า แต่ก็อัดไปเถอะอัดเหมือนกันก็ไม่เป็นไร โหจะขึ้นบ้านยังไงเนี่ย พวกแกคิดว่าจะขึ้นบ้านยังไงไม่ต้องขึ้นแล้ว แกไม่ต้องขึ้นหรอก เสียเวลา แกไม่ต้องพูดแบบนั้นหรอก ฉันไปเองได้ ฉันแค่อยากเล่นน้ำหมดเลย ท่านแกอยู่ในห้องนี้กับฉันได้ คือมันห้องเล็กมากเลยนะแกแกจะอยู่ไหวไหม ไหวสิแก เข้าได้ นี่ พอไหมอ่ะ ใหญ่ขนาด ประตูน่าจะปิดเองไม่ได้แหละ แกเพื่อนไหวนะประตูปิดเองอ่ะ เฮ้ย ก็ อุ๊ยตกใจหมด เฮ้ยเพื่อทำให้ฉันตกใจไปว่ายน้ำกันวู้ฮู้ ว่ายน้ำเก่งก็มาว่ายครับ อย่ามายอมแพ้ฉันนะฉันเอาจริง โอ้เอาเลยโอ้ คนว่ายน้ำเก่งจัง จมน้ำหน่อยจมน้ำหน่อย เออ ทุกคนน่าจะว่ายน้ำไม่เป็นแหละ ฉันว่าพวกแกว่ายน้ำไม่เป็นนะ เอาพวกแกลงมาได้ไงเนี่ย ว่ายน้ำไม่เป็นเลย ขึ้นมาดูดิ อ่าตอนนี้ก็ขึ้นมาครบแล้วนะ นั้น เราไปกินข้าวกันเถอะ นี่คือบ้านของเรา ที่พวกเราจะอยู่ กัน ขึ้นมา อย่าขึ้นมาเป็นทีมนะ ไม่งั้นมันหล่น พวกแกมากินข้าวกับฉัน วันนี้ฉัน นัดเดทกับเพื่อน วันนี้ฉันนัดเดทเพื่อแก ชมวิวกัน วิว ฉันว่าแกน่าจะหล่นไปเฮ้ย ตกใจหมดอีหอด อีหอ พวกแกสามารถลงมาตามปกติได้เลย อันนั้นลอยได้ วันนี้ฉันไม่มีข้าวให้พวกแก กินนะพวกแกใจเย็นๆวันนี้จะไปอะไรกันดีเนาะ ว่ายนะวันนี้ไม่ได้ออกกำลังกายมานานเลย ปึ๊บฮ่าฉันรอเล่นน่ะ จนจุบามีนี่นาดีเดกิ ชอฟิฟอดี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  คนนี้ว่ายน้ำไม่ค่อยเก่ง ชอจิวานเดเดเดดีดีดี ชอฟิโอเนเดดีดีเอ ชีชนาเนชีดีดีนี่ โอยเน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 ชี นี่อาบจอบจุ ที่ห่วงที่สุดก็คือเพื่อนเรานี่แหละ วันนี้มาแข่งว่ายน้ำกันเถอะ ฮึบ อี อีฉันวิ่งเร็วเหมือนกันนะเนี่ย อู้ อย่าขี้โกนนะพวกแกชอบขี้โกน ฮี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  คนที่ พวกแกขี้โกนตลอดเลย อันนี้เป็นไร ฉันอยากขึ้นไปพวกแกเป็นไรกันเนี่ย อะ วันนี้แม่แข่งว่ายน้ำกัน วันนี้ไปไหนดีไปสวนสัตว์ ได้ ใกล้ๆบ้านเราเลย แต่ เราต้องขับรถไปนะ ไม่มีรถอ่ะ เฮ้ยไม่เป็นไร ไม่ต้องเอารถหรอกอันนี้บ้านใหม่ เราก็สวยแล้ว เออเออจริง โอ้ยคนเบียดเรามาหมดเลยอ่ะ ใครวิ่งเร็วกว่าเราบ้าน มีคนเป็นนักวิ่งเร็ว ผอมด้วย แล้วก็วิ่งเร็วขนาดนมกินเยอะก็ตัวสูน นมใจ ใหญ่ นมกินเยอะแล้วก็ตัว อย่านะ อย่าเดินฉันมากันเยอะ ไม่งั้นโดนอุ่มอ่ามแน่ เธอชื่อว่าเดดีเจจีเอ เอาแมวตัวไหนเป็น แมวตัวเองดีเนอะ อุ๊ย เอาแมวตัวนี้ดีกว่าไปเป็น แมวตัวเอง โหไอแมวนี่แหละที่ฉันอยากได้มันมาเป็นแมวตัวเอง ได้ค่ะ ได้ค่ะห้าพันค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ เจ้าที่ว่านี่สิเช แบ ฉันไม่รอพวกแกหรอกพวกแกทำตัวพวกแกเอง ไม่ ไม่ แกตามฉันมาไม่ได้หรอก เอาแมวอะ แมว เอาอยู่นี่ โหเป็นห่วงเธอมากเลยนะ ฉันไม่เป็นห่วงพวกแกหรอกพวกแกทำตัวตัวเอง ไปกับแมวก็ อุ๊ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันวิ่งมาสุดใจเลย นี่ฉันดีกับแมวกัน เอ้า ทะลุได้เหรอ ลืม อาคนขอเล่นอีกแป๊บนะ ว่าฝั่งโน้นนะฉันไม่ชอบมันเลย ฉันชอบแมว ของแมวฉันให้ดีจัง และจะจบคลิปแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe กดดิ่งไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Namcha Ai ch ด้วยค่ะสำหรับก่อนบ๊ายบายคนไม่เจอใหม่คลิปหน้านะคะบาย